คุณผู้ชมครับชอบแผ่นนี้วันนี้เป็นตอนพิเศษฮะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้มาแนะนำแผ่นเสียง แต่ผมจะมาแนะนำตู้เก็บแผ่นเสียง ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าชอบแผ่นนี้ตอนนี้เป็นตอนชอบตู้นี้นะครับ นี่คือตู้เก็บแผ่นเสียงรุ่น Norman จาก Gadhouse นะฮะส่วนนี้คือทันเซอร์แมวประจำบ้านผม ซึ่งใครปล่อยคิวได้แม่นยำมาก นี่คือตู้เก็บแผ่นเสียงที่ ผมว่าเหมาะกับสไตล์การตกแต่งแบบมินิมอลนะฮะ แล้วก็มีขนาดกำลังพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่ว่าคุณจะเป็นมุมหนึ่งของบ้านแบบที่เหมาะมากกับมุมนี้ของบ้านผมนะฮะ ด้านหลังนี่เป็นไม้สีไม้เบอร์กันดี้สีนี้ก็เข้ากันได้ดี หรือจะเป็นคอนโดจะเป็นห้องขนาดเล็ก ตู้นี้ก็ไม่ได้กินพื้นที่มากมาย แล้วก็ฟังก์ชันอันนี้คือจุดเด่นของ Norman เลยนะครับ คือปรับเปลี่ยนฟังก์ชันในการเก็บได้ตามสไตล์การเก็บแผ่น หรือว่าจำนวนอุปกรณ์ที่ใช้ในการฟังแผ่นเสียงของคุณนะครับ เช่นสมมติถ้าอันนี้คือแบบง่ายๆสุดนะฮะ basic ที่สุดเลยก็คือด้านบนวางเครื่องเล่นแผ่นเสียงคุณอาจจะใช้ลำโพง ไม่ว่าจะเป็นลำโพงแบบ bookshelf ก็วางได้สองข้างสบายๆ หรือว่าปัจจุบันนี้หลายๆคนก็ฟังแผ่นเสียงโดยใช้ลำโพงแบบบลูทูธนะฮะก็สามารถวางได้ แต่อันนี้ผมวางเป็นตัวอย่างให้เห็นเฉยๆว่าด้านบนเนี่ยคุณสามารถจัดวางได้ตามสบายนะฮะตามสไตล์ของคุณเลย ส่วนในช่องเก็บแผ่นเสียงเนี่ยจริงๆแล้ว สิ่งที่มาพร้อมกับตู้รุ่น Norman เนี่ยนะก็คือลักษณะช่องเก็บ แบบที่เป็นลิ้นชักแบบนี้นะฮะนี่ผมดึงออกมาชุดหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเขาจะมี 3 ชุดนะผมใส่ไว้ในนี้ 1 2 แล้วนี่ผมเว้นว่างไว้ชุดหนึ่งตัว ลิ้นชักเก็บแผ่นเสียงเนี่ยก็คือออกแบบมาให้คุณสามารถที่จะเอาแผ่นเสียงวางไว้ในลักษณะนี้นะฮะแล้วก็มีตัวนี้เนี่ยใส่เข้าไป มันก็จะเป็นตัวคอยเลื่อนตามปริมาณแผ่นเสียงของคุณคอยดันไว้ไม่ให้แผ่นเสียงล้มลงนะฮะซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ตามสไตล์นะครับคือสมมุติว่าจัดวางแบบนี้ข้อดีก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากโชว์แผ่นเสียงออกมา คุณก็จะเลือกได้ 3 แผ่น สมมติคุณใส่ลิ้นชักไป 3 ชุดนะฮะคุณก็จะโชว์ได้ว่าอย่างผมโชว์ Pizzicato 5 โชว์DGs นะฮะส่วนอีกแผ่นหนึ่งอยากโชว์อะไรก็โชว์ได้ หรือคุณจะจัดแบบที่ผมจัดตอนนี้ก็คือบางทีผมก็อยากจะมี ส่วนหนึ่งที่จัดแผ่นเสียงในแนวลึกเข้าไปแบบนี้เพื่อที่จะได้ ค้นหาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะสามารถหยิบได้ง่ายหยิบออกมาฟังได้ง่ายนะครับก็สามารถทำอย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือคุณจะเลื่อนให้ลิ้นชักเนี่ยไปอยู่สองข้างนะฮะแล้วเว้นตรงกลางไว้เก็บของอย่างอื่นนะฮะบางคนก็อาจจะมีเครื่องประดับวางเอาไว้ตรงกลางแทนอันนี้ก็แล้วแต่ที่จะดีไซน์กัน อันนี้แหละผมว่ามันก็เลยทำให้อาจจะเหมาะกับคนที่ขี้เบื่อนะฮะหรือคนที่สมมุติเพิ่งเริ่ม เก็บแผ่นเสียงตอนแรกๆเนี่ยอาจจะใช้ตู้เก็บตู้ลิ้นชักได้แค่ตู้เดียวนะอีก2บล็อกเนี่ยคุณก็เอาไว้ ใส่ อุปกรณ์หรือว่าโชว์ของอื่นๆได้ฮะเริ่มซนฮะเริ่มซนมากขึ้นเรื่อยๆฮะท่านเซอร์ <laughs> แล้วเมื่อคุณเริ่มมีแผ่นเสียงมากยิ่งขึ้น คุณก็ค่อยๆเพิ่มช่องของการเก็บแผ่นเสียงมากขึ้นตามปริมาณแผ่นเสียงของคุณ หรือแม้กระทั่งคุณมีแผ่นเสียงเยอะอยู่แล้ว แต่อยากทดลองปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บก็อันนี้ก็ได้หมดตามสะดวกเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งคุณเก็บแผ่นเสียงในแนวตั้งแบบนี้ ถ้าคุณดันเข้าไป คุณก็ยังสามารถที่จะมีพื้นที่เอาไว้โชว์แผ่นเสียงในลักษณะที่ได้อีก เช่นเดียวกัน คืออันนี้คือมันช่าง customizable นะฮะ สามารถที่จะ ปรับแต่งได้ตามสะดวก ดังนั้นถ้าเกิดสนใจตู้เก็บแผ่นเสียงรุ่น Norman นี้ลองเข้าไปที่ Gadhouse นะครับ ง่ายสุดก็เข้าไปที่ Facebook Page ของ Gadhouse แล้วลองเข้าไปติดต่อดูสอบถามดู คุณอาจจะมีมุมฟังแผ่นเสียงเก๋ๆแบบนี้นะครับ ซื้อตอนนี้แถมแมว1ตัวไปไหม <laughs> มองหน้าเลย ประโยชน์อีกข้อหนึ่งสำหรับผู้ที่เลี้ยงแมวนะฮะหรือสำหรับท่านที่อาจจะรู้สึกว่าเวลาเก็บแผ่นเสียงแล้วบางทีแผ่นเสียงมันลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในลักษณะการวางบนถาดเช่นนี้ก็ผมมีตัวอย่างวิธีการใช้ฮะซึ่งผมไม่ได้เป็นคนค้นพบครับแต่แมวอีกตัวหนึ่งของผมเป็นคนค้นพบแมวตัวนั้นชื่อว่าป้าอ้วนฮะวิธีใช้ของมันคือมันใช้แบบนี้ครับ ครับ มันใช้คุ้มกว่าผมอีกครับดังนั้นถ้าคุณรักแผ่นเสียง ถ้าคุณรักแมวคุณจะต้องชอบตู้นี้ครับ Norman Burgundy จาก Gadhouse ครับ สบายใจอย่างซะ เข้าไปนอนข้างในยังวันนี้ไม่นอนข้างในอ่ะมองกล้องหน่อยดิซะ กล้องนู่นกล้องอยู่นู่น